ค่ะมาขึ้นแบบฝึกหัดกันแบบฝึกหัดที่หนึ่ง บอกว่าให้จงจงพิสูจน์ว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันที่จุดตัดของเส้นทแยงมุม วาดรูปกันเลย สี่เหลี่ยมด้านขนาน วาดอ่าไม่ต้องสเกลไม่ต้องตรงสเกลมากก็ได้เนาะ ประมาณนี้ ไม่ได้ตรงสเกลมาก พี่ตั้งชื่อให้มันว่า A B C D เขาให้อ่ะพูดถึงเส้นทแยงมุมก็ลากเส้นทแยงมุมเลย เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง พี่ให้มันตัดกันที่จุด E เขาบอกว่า ให้มัน ให้พิสูจน์ว่ามันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็คือ นี่เท่ากับนี่แล้วก็นี่เท่ากับนี่ โอเค พิสูจน์กันเลย เขากำหนดอะไรมาให้ เขากำหนดมาให้ว่า พอมันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย เราจะรู้ว่าด้าน เอ ดี เท่ากับ บี ซี ถูกปะ เพราะว่าอะไรเพราะทฤษฎีบทแรกที่เราพิสูจน์ไปเมื่อกี้ก็คือ อะไรอะไรด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมด้านขนานจะ ยาวเท่ากันลืมยัง อ่า ก็คือ พี่ย่อๆให้เลยว่ามันเท่ากัน เพราะว่าด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะยาวเท่ากันเนาะ แล้วอะไรอีก อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อ่ะเดี๋ยวค่อยแล้วกันแค่นี้ก็ได้ เราต้องการพิสูจน์ว่า A E เท่ากับ E C และ D E D E เท่ากับ E B E B อ่ะเมื่อกี้ เรามาลองดูแนวทางกันก่อนดีกว่าว่าเราจะทำโจทย์ข้อนี้ยังไง เรารู้แล้วว่า A D เท่ากับ B C เพราะว่ามันเป็นด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหม สิ่งที่พี่จะทำนะคือพี่จะพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม A E D เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม C E B อืมเริ่มมองออกยัง พอเรารู้ว่ามันเท่ากันทุกประการเราค่อยสรุปว่า A E เท่ากับ E C แล้วก็ D E เท่ากับ E B เพราะมันเป็นด้านคู่ที่สมในกันไง อ่ะเริ่มเลย ข้อหนึ่งเริ่มที่ว่า A D เท่ากับ B C เพราะจริงๆมันคือกำหนดให้แต่พี่อยากให้เขียนว่าเพราะสี่เหลี่ยม A B C D เนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านขนาน เขาตอบว่าด้านตรงข้าม ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มันยาวเท่ากัน แบบนี้ เสร็จแล้ว ข้อสอง พี่จะพิสูจน์ว่า เอ ดี อี กับ อี บี ซี มันเท่ากันทุกประการถูกไหม พี่ได้ละหนึ่ง ว่ามันยาวเท่ากัน รู้อะไรอีก เอาที่มันง่ายๆเลย คือมุม นี่ไง เพราะว่ามันเป็นมันเท่ากัน D E A เท่ากับ C E B เพราะว่ามันเป็นมุมตรงข้าม D E A มีขนาดเท่ากับมุม C E B เพราะว่าเป็นมุมตรงข้าม โอเค เสร็จแล้วขาดอีกอย่างหนึ่ง เอาอะไรดี นี่แล้วกัน อันนี้เท่าแล้วเนาะ นี่ก็เท่าเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นมุมแย้ง ถูกป่ะ ถ้ามีเส้นตรงสองเส้น ก็คือ A B A D ขนานกับ B C แล้วมีเส้นตัด จะเกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน นี่ก็เลยเขียนว่า ข้อสาม มุม A D E A D E มีขนาดเท่ากับมุม C B E เพราะว่าเป็นมุมแย้ง พี่เขียนสั้นๆเนาะ เอามาข้อสี่ พี่ก็เลยสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม A D E เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม C B E แบบ แบบไหน มุมมุมด้าน มุมมุมด้าน โอเค แบบมุม มุม ด้าน เสร็จแล้วเราก็เลยจะสรุปได้ว่า เอ อี ยาวเท่ากับ อี ซี เพราะเป็นด้านคู่ที่สมในกัน นี่คือคำตอบของเราแล้วนะ ด้านคู่ที่สมในกัน และข้อหก ดี อี เท่ากับ อี บี เหตุผลเดียวกันเลย เป็นด้านคู่ที่สมในกันค่ะ ไหนเช็คซิ เมื่อกี้ต้องการพิสูจน์ว่า เอ อี เท่ากับ อี ซี ได้ยัง ได้แล้ว ดี อี เท่ากับ อี บี ก็ได้แล้ว งั้นเป็นอันจบข้อหนึ่งที่ให้พิสูจน์ว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานซึ่งแบ่งครึ่งกันและกันที่จุดตัดของเส้นทแยงมุมเนี่ย อ่ะจะแบ่งครึ่ง อ่ะโทษที แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันที่จุดตัดของเส้นทแยงมุมค่ะ
ในวิธีการทำข้อสอบ
ให้ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกแน่ๆ
โห เหลือตั้งสองข้อนะ
วิจะเลือกข้อไหนอ่ะ
แล้วเราจะตอบข้อไหนกันแน่อะ
ข้อนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ